สวัสดีทักทายนะคะ วันนี้วัน พฤหัสบดีที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ แม่รินก็ ออกมาเดินออกกำลังกายในป่า บรรยากาศตอนนี้ โอ้โห เย็นสดชื่นมากเลยค่ะทุกคน ดูสิ มีแต่ความเงียบนะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นทางเดินนะคะ เดินไปอีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะ ซึ่งเมื่อกี้ก็มีฝรั่งผู้ชายเดินไปคนหนึ่งค่ะ เดินไปข้างหน้าแล้วแหละ นี่แม่ลินเดินมาจากบ้านประมาณ หนึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ หนึ่งชั่วโมงผ่านไปนี่เวลา สิบเอ็ดโมงค่ะทุกคน เมื่อกี้เขาทักว่า เมื่อกี้ฝรั่งคนที่เดินไปเขาทักว่าเธอถ่ายรูปเหรอ <laughs> เธอมาถ่ายรูปเหรอ ก็เลยบอกว่าใช่ ฉันมาเดินออกกำลังกายแล้วก็ ถ่ายรูปด้วย เขาเลยบอกว่าโหดีมากเลย เขาเลยบอกว่าแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ด้านหลังที่เดินมาเมื่อกี้เนาะ ก็ มาเดินคนเดียวค่ะ เหมือนเดิม ความตั้งใจก็เลยคิดว่าเออมาดูเห็ดหน่อยซิว่าเมื่อก่อนเนี่ยวันเมื่อสักเดือนที่แล้วค่ะมันก็มาเจอเห็ดผึ้งหวานอยู่ตรงแถวแถวบริเวณนี้เนาะ ก็เลยตั้งใจว่ามา ดูเห็ดหน่อยซิหลังจากที่ อากาศมันร้อนแล้วก็ ฝนตกมาสองวันไม่รู้ว่าเห็ดมันเกิดหรือเปล่า ก็เลยมาเดินเลาะดู ก็ไม่เห็นอะไรค่ะ เงียบมากเลย เห็ดไม่มีสักดอกเลยนะ แม้แต่ เห็ดเบื่อเห็ดเมาก็ไม่มีค่ะทุกคน มีแต่น้ำนี่แหละที่มันไหลเรื่อยๆค่ะ เป็นคลองน้ำเล็กๆเนาะ ที่ ไหลลงมาจากด้านบนโน้นหิมะตอนนี้ก็ละลายหมดแล้วค่ะ แต่ว่ามันเริ่มจะเข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้ว แล้วก็อากาศมันเริ่มเย็นสบายมากเลยตอนนี้ ก็นะคะทุกคนก็เลยถ่ายเอาบรรยากาศของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ในวัน เงียบๆตอนเกือบเที่ยงแล้วค่ะ สิบเอ็ดโมงห้านาทีตอนนี้มาให้ดูด้วยเนาะ แต่แม่ดินจะเข้าไปเลาะดูหน่อยว่ามัน จะมีเห็ดบ้างหรือเปล่า เข้าไปในป่านี่ค่ะ บริเวณนี้แหละ ไม่มีเลยนะสักดอกเลย เนี่ยว่าจะเข้าไปเก็บเห็ดนะ ว่าจะเข้าไป หาเห็ดหน่อยเมื่อวันก่อนเนี่ยสามีก็ ไปเอากล้องวิดีโอที่แกติดไว้ในป่าเขาออกมาดูเนาะ แล้วก็ปรากฏว่าเจอ อ่าหมูป่า หมูป่าเดินวนใกล้ๆกล้องแกแม่ลินก็เลยไม่กล้าเข้าป่าเลยค่ะตอนนี้ ไม่กล้าไปเก็บเห็ดเลยอะกลัวกลัวหมูป่าไล่ ไล่ชนวิ่งชน ก็เลย อยู่เงียบๆเลยค่ะ โอ้ย เห็ดมันยังไม่ขึ้นเนาะ คือจริงๆอะถ้าถ้ามันขึ้นแม่ลินก็มองเห็นเลยนะ เพราะว่ามันใส่แว่นตาสายตายาวมาก ใส่แว่นสายตา โอ้โห เนี่ยมีแต่ มันดินมันชื้นนะ เพราะเมื่อวานเนี่ยฝนมันตก เมื่อคืนนี้ก็ตกปรอยๆลงมานะ แต่ว่า ดินมันชื้นอยู่ แต่ว่าด้วยความที่ว่ามัน มันอากาศร้อนมาเป็นสองสัปดาห์แล้วเนาะ ร้อนมากๆเลยแบบร้อนจน นอนไม่หลับเลย เพราะว่า แล้วพอมันฝนตกแค่คืนเดียวแล้วมันไม่ได้ตกเยอะเนาะ มันก็เลยเห็ดยังไม่ขึ้นเลยค่ะ เห็ดเอ่อ เห็ดผึ้งหวานยังไม่ขึ้นเลยนะ แต่ว่าเห็ดไอ เห็ดมันปูนี่ก็ยังไม่ได้ไปเก็บทุกที่เลยนะ ที่ที่เจอที่ที่เคยเก็บอะค่ะ ยังไม่ได้ไปดูทุก ทุกป่าเลย มัวแต่กลัว <laughs> มัวแต่กลัวไอ้หมูป่าอยู่ แล้วก็อากาศมันร้อนเกิน เนี่ยตอนนี้ก็จะเดินกลับบ้านแล้วค่ะทุกคน เพราะว่า สิบเอ็ดโมงแปดนาทีกลับบ้านแล้วค่ะ เพราะว่ามันไม่เจออะไรเนาะ เห็ดก็ไม่มี วันนั้นเจออยู่แถวนี้แหละ ต้องให้ฝนมาอีกสัก อีกสัก คือต้องให้ฝนมาอีกสักรอบนึงนะ ฝนมัน ถึงจะเห็ดมันน่าจะเกิดประมาณนี้แหละ ที่นี่เห็ดจะเกิด เห็ดผึ้งหวาน เห็ดต่างๆ จะเกิดประมาณกลางเดือนสิงหาคม ประมาณนี้แหละ สัปดาห์หน้านี้ก็น่าจะมาแล้ว นี่ค่ะ เดินกลับบ้านกับบรรยากาศอันเงียบเชียบคนเดียว โอ้ เย็นมากเลย เย็นสบายมากเลยตรงนี้ แต่เวลาพอออกจากพอออกแดดตรงนี้นะ ก็จะร้อน โอ้ แม่ลินก็จะเดินค่อยๆเดินเล่นไปเรื่อยๆค่ะทุกคน ไป ดูดูทางเดินนะคะ ทางที่นี่ เดินสบายมากเลย ไม่ไม่รกเหมือนประเทศไทยนะ นี่เดินง่ายมาก ข้างล่างนี้ก็เป็นเหวลงไป ข้างบนนี้ก็เป็นภูเขาขึ้นไป มีแต่ป่าค่ะ นี่ ตรงนี้เป็นสน ต้นสน ใหญ่เลย ดูนะ นี่ บริเวณนี้ก็เป็นบริเวณของต้นสนค่ะ นี่นะ ทางเดิน ส่วนทางเดินนี่เขาก็จะทำสัญลักษณ์ไว้นี่ค่ะ นี่เห็นไหม ป้ายตามต้นไม้ตามอะไรไว้ ตามก้อนหิน ข้างทาง นี่เวลาคนเดินบ่อยนะ ถนนมันก็จะเตียนแบบสะอาดสะอ้านมากเลยเนาะ ตาคนนั้นน่าจะไม่กลับมาแล้ว แกน่าจะอ้อมลงไปทางด้านล่างเลยเพื่อกลับบ้านแก ก็ ก็เป็นคนที่ในหมู่บ้านนะคะทุกคน นี่